สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคุณครูเบนซ์นะครับ ในวิชาสุขศึกษานะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องสุขภาพของเรานะครับ สุขภาพหมายถึงความสมบูรณ์ของร่างกายและจิตใจ ไม่มีโรคและความพิการ มีปัญญาสามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ 1. ลักษณะของการมีสุขภาพดี 1.1 ร่างกายแข็งแรง ผู้ที่มีสุขภาพดีจะมีร่างกายแข็งแรง มีการเจริญเติบโตตามวัย มีภูมิต้านทานโรค ไม่เจ็บป่วย ไม่เหนื่อยง่าย สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้ดีนะครับ 1.2 จิตใจร่าเริงแจ่มใส ผู้ที่มีสุขภาพดีจะมีอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่โกรธง่าย เข้ากับผู้อื่นได้ง่ายนะครับ 1.3 มีความสุข ผู้ที่มีความสุข ผู้ที่มีสุขภาพดีจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความสบายใจ ไม่มีเรื่องทุกข์ใจ อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ 1.4 มีความปลอดภัย ผู้ที่มีสุขภาพดีจะสามารถดูแลและช่วยเหลือตนเองให้มีความปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ มีพฤติกรรมที่ปลอดภัยและปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทของสังคมนะครับ 2. การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดี 2.1 สุขภาพร่างกาย ผู้ที่มีสุขภาพดีต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ 1. รับประทานอาหารครบ 5 หมู่ และดื่มน้ำวันละประมาณ 6-8 แก้วนะครับ 2. ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ 3. นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ และขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวันนะครับ 4. อาบน้ำแปรงฟันให้สะอาดทุกวัน ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้น สวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด 2.2 นะครับ สุขภาพจิตใจ ผู้ที่มีสุขภาพดีต้องมีจิตใจแจ่มใส ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ 1. ทำกิจกรรมและพักผ่อนร่วมกับครอบครัวเป็นประจำ 2. ทำกิจกรรมที่ตนเองชอบหรือเล่นกับเพื่อนเมื่อมีเวลาว่าง 3. ฝึกควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ให้โมโหง่าย รู้จักให้อภัยผู้อื่น 4. ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอารมณ์ เช่น ฟังเพลง อ่านนิทาน ดูโทรทัศน์ เมื่อมีปัญหาต้องปรึกษาพ่อแม่หรือผู้ปกครองนะครับ 2.3 มีความสุข ผู้ที่มีสุขภาพดีต้องดูแลตนเองให้มีความสุข ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ 1. มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่น 2. รู้จักการเสียสละไม่เบียดเบียนและไม่เอาเปรียบผู้อื่น 3. มีความเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า 4. พอใจในสิ่งที่ตนเองมีไม่อิจฉาผู้อื่น 5. ดูแลและช่วยเหลือสังคมส่วนรวมนะครับ 2.4 ความปลอดภัย ผู้ที่มีสุขภาพดีต้องดูแลตนเองให้ปลอดภัย ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ 1. ไม่ประมาทมีสติรู้จักระมัดระวังตนเองจากภัยอันตรายอยู่ตลอดเวลา 2. ไม่พูดคุยหรือหลงเชื่อคำชักชวนของคนที่ไม่รู้จักนะครับ 3. ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดและปฏิเสธเมื่อมีคนชักชวนให้ทดลอง 4. ปฏิบัติตามกฎระเบียบของบ้าน โรงเรียน ชุมชน และสังคมนะครับ 5. จัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้และของเล่นในบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อย การที่จะมีสุขภาพดีได้นั้นต้องหมั่นดูแลตนเองทั้งกายจิตใจสังคมและปัญญา ซึ่งทุกด้านมีความสำคัญ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์จะทำให้ร่างกายเติบโตอย่างสมวัย การมีสติไม่ประมาทในการใช้ของใช้และเล่นของเล่นอย่างระมัดระวังจะช่วยลดอุบัติเหตุ และทำให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตมากขึ้นนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครูเบนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ